มาเที่ยวคลองลัดมะยมกันนะครับ เย็นๆ อากาศนะครับ เย็นๆ ที่นี่ก็เป็นตลาดอยู่ริมคลองนะครับ เรือหางยาว เรือโดยสารรับผู้โดยสาร พาไปเที่ยวในคลองนะครับ ชมสวน ชมวิถีชีวิตชาวบ้านนะ ใครที่ว่างๆ เซ็งๆ ไม่รู้จะไปไหน ไปทะเลก็เบื่อแล้ว ไปภูเขาก็เบื่อแล้ว มาเที่ยวคลองกันดีกว่าครับ คลองลัดมะยม อยู่แถวตลิ่งชัน นี่เองนะครับ คลองลอดใต้สะพานครับ รถก็วิ่งผ่านไปมาแม่ค้า พ่อค้าก็มีจอดเรือขายอยู่ใต้สะพานเย็นๆ นะครับ น่าจะเป็นที่ใครที่มันนะ ตรงนี้ใครจับจองก่อนหรือว่าสลับกันก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็ดูแล้วร่มรื่นดีครับ นั่งเรือเที่ยว เห็นมีติดป้ายราคาไว้ด้วยครับ ใครจะเที่ยวนี่ มีแบบเช่าเหมาลำด้วยนะ หรือว่าเก็บรายหัวก็มีครับ ตอนนี้เราก็พาเดินลอดใต้สะพาน ดูเรือลำนี้ขายอะไรครับ ทอดมันหรือกล้วยทอด ดูดีๆ ครับ มีกี่อย่าง มีอะไรบ้าง เรือลำนี้ขายกล้วย อันนี้กล้วยทอดหรือลูกชิ้นปลาทอด หลายสิ่งหลายอย่างครับ เลือกสรร หรือจะโดดลงน้ำไปเล่นน้ำคลองนะ เย็นๆ แต่ว่าคงไม่มีใครอาบน้ำคลองกันแล้วนะ ดูแล้วไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ ลอดใต้สะพาน มาดูตรงนี้ดูไปด้านบนหน่อย ส่องกล้องขึ้นไปครับ กล้องตัวนี้ถ่ายได้ทุกซอกทุกมุม ไปเจอถนนรถวิ่งมาเจอปลาสลิดใครเอามาตากไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็มุดลงไปใต้เหมือนเดิม สนุกสนานครับมาเที่ยวได้เลยคลองลัดมะยมตลิ่งชันนะครับ บรรยากาศดีๆ แบบชาวบ้านนะ